นี่ยายเฌอแตมเมื่อคืนในเกมอะมาฆ่าฉันทำไม
เอาก็มันเป็นกฎของเกมนี่
ฉันไม่ชอบฆ่าฉันมากๆฉันไม่เล่นด้วยนะขอบอก
โอเค
ฮะ
โอเค
แล้วเวลาเล่นเนี่ยอยู่ให้มันนิ่งๆให้ฉันไปฆ่ามั่งรู้ไหม
ไม่โอเค
ทำไมให้ฉันชอบจะฆ่าฉันอย่างเดียวไม่ยอมฉันฆ่าเลยใช่ไหมฮะ
ก็มันเป็นฝีมืออะ
นี่หาว่าฉันเล่นไม่เก่งเหรอ ฮะ
ให้ไม่เก่งกว่าฉันแค่นั้นเอง
อ้าวเด็กๆทำอะไรกันอยู่คุยอะไรกันเนี่ยเสียงดังไปจนถึงหน้าปากซอย ตั้งใจเรียนได้แล้ว
อุ๊ยอุ๊ยลุงมาแล้วเอ้ย
ลุงมาแล้วเอ้ยครูมาแล้ว
ครูมาแล้ว
วันนี้ครูมีเพื่อนใหม่มาแนะนำนะนี่เพื่อนใหม่ ชื่ออันนานี่อันนานี่ยายปูเป้ นี่ยายเฌอแตม อ่ะพวกเธอสองคนมีอะไรจะถามเพื่อนใหม่ไหมครูให้โอกาสถามคนละหนึ่งคำถาม
ดูค่ะ ดูค่ะ
โอ้โห ยกพร้อมกันเลยเนี่ยอ่ะครูให้เธอก่อนเฌอแตมมีอะไรจะถาม
อันนาชอบสีอะไรเหรอ
อืมสีขาว
สีขาว
สีขาว นางเอกมากเลยอะ
นางเอกมากเลยอะ
ต่อไปยายปูเป้เธอมีอะไรจะถามไหม
อันนาเธอย้ายมาจากที่ไหนหรอ
ฉันย้ายมาจากสมุทรสาครจ้า
เฌอแตมเฌอแตมสมุทรสาครอะที่เขาบอกว่าโควิดระบาดเยอะมากนี่ย้ายหนีโควิดมาแน่ๆเลย
อ่ะหมดคำถามแล้วนะอันนาเธอไปนั่งเรียนตรงนั้นแปะข้างๆเฌอแตมนะ
ปูเป้ย้ายที่กันเถอะ
ไม่เอาอะฉันอ่อนแอฉันตัวเล็กเดี๋ยวฉันติดเธอนั่งนะดีแล้ว
โอ้โห มีเชื้อโรคหรือเปล่าก็ไม่รู้
มีอยู่แล้วแหละไม่เห็นเหรอเล็บดำปิดปี่เลย
หยิบอะไรก็ไม่รู้อะสงสัยจะเป็น
เป็น
เป็น
อะไรล่ะ
อะไรอะไม่รู้ไม่รู้ เชื้อโรคแน่ๆเลยทำยังไงดีอะยายปูเป้
วันนี้ฉันคิดแป๊บหนึ่ง คิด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  นึกออกแล้วนึกออกแล้ว นี่นี่นี่ถุงมือวิชาทำอาหาร
ขอขอด้วยได้ปะ
ฉันใช้เขาใส่
เห็นหน้า
ส่งไปให้อันนา
ฉันก็กลัว
ส่งไปให้อันนาใส่
อันนาฉันมีของขวัญต้อนรับเพื่อนใหม่นี่จ้ะ
นี่อะไรเนี่ย
ถุงมือไง โรงเรียนเนี้ยเด็กใหม่อ่ะต้องใส่ถุงมือเรียน
ฮะแปลกจังไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยว่าต้องใส่ถุงมือเรียน
แค่นี้ก็ไม่มีเชื้อโรคใช่ไหมยายปูเป้
ฉันก็ไม่แน่ใจเหมือนกันอะเอามากกว่านี้ดีกว่าเดี๋ยวฉันหาให้แบบนี้นะ นี่
ฮะหมวกอาบน้ำนี่เธอเอาหมวกอาบน้ำมาโรงเรียนด้วยเหรอยายปูเป้
ฉันพกเอาไว้เผื่อไปกินปิ้งย่างจะได้ใส่ผมจะได้ไม่เหม็นฉันให้แล้วกันอ่ะส่งไปให้เขาใส่หมวก มาฉันพูดเอง อันนาอันนาของขวัญเพื่อนใหม่จ้า
ขอบใจนะขอบใจนะแต่นี่มันอะไรเนี่ย
อ๋อหมวกอาบน้ำ
หมวกอาบน้ำเอามาให้ฉันทำไมเนี่ย
เด็กใหม่ที่เนี่ยเขาต้องใส่หมวกอาบน้ำเรียน
ฮะโรงเรียนนี่แปลกจริงๆเลย
น่าจะโอเคแล้วเนาะใช่ไหมเนาะไปทั้งเรียนกันดีกว่าไหม
อ่าวันนี้ครูมีงานให้ทำนะแจกกระดาษซะหน่อย อ่ะอันนา เธอแต่งตัวอะไรของเธอเนี่ย
ครูคะครูอย่าไปทักอันนาเขาอย่างนี้สิคะเขาอยากใส่อะไรก็ให้เขาใส่สิครูไปบูลลี่เขาทำไมคะ
เออบูลลี่เหรอโอ้โอ้โอ้โทษทีอันนาครูไม่ได้ตั้งใจอ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยวครูแจกกระดาษให้คนละอันนะแล้วก็เขียนเรียงความว่าตอนปีใหม่เนี่ยไปเที่ยวที่ไหนกันมาบ้างโอเคนะ แล้วก็อย่าลืมกฎของเรียงความสามข้อที่ครูสอนน่ะต้องทำตามนั้นนะ
ฮะกฎเรียงความสามข้อฮะชะตาชะแตมกฎเรียงความสามข้อคืออะไรอะ
ก็ก็ก็นี่ไงสามข้ออ่ะก็มีต้องมีชื่อเรื่องต้องมีวันที่ต้องมีย่อหน้าทุก ทุกทุกก้อนอ่ะทุกก้อนที่เขียนอ่ะเข้าใจเปล่าแค่นั้นแหละทำเถอะทำเถอะ
ฮะก็แค่นี้เองทำไมพวกนี้ต้องทำตัวแปลกๆด้วยเนี่ย
เฮ้ยยายปูเป้เมื่อกี้ฉันต้องติดแล้วแน่ๆเลยเมื่อกี้ฉันต้องติดแล้วแน่ๆเลย
ฉันก็ว่าเธอติดแล้วล่ะเธอไปนั่งไกลๆฉันเลยเธอไปนั่งไกลๆฉันเลย
โอเคได้
ไม่ใช่
ไวมากเลย
นั่นน่ะสิเธอติดยังเนี่ยแล้วถ้าเธอติดแล้วเธอมานั่งติดฉันฉันติดยังเนี่ยโอ้ยตายแล้วทำไงดีทำไงดี
ฮะฮะชู
อันนาเธอโอเคเป้า
สบายมากไม่เห็นจะมีอะไรนี่
โหหัดชิวเบลเลอร์ขนาดนั้นบอกสบายมากแย่แล้วเฌอแตมต้องอย่างนี้ตรงนี้ ส่งไปสิส่งไป
นี่จะอันนาใส่หน้ากากเอาไว้ใส่แล้วดูดีดูดูดีขึ้นเป็นกองเลยนะ
ฮะอะไรเนี่ยทำไมโรงเรียนนี้ต้องใส่อย่างนี้อีกด้วยเหรอ
ใช่ใช่นักเรียนใหม่ต้องใส่อย่างนี้ทุกคนแหละ ฉันว่าแค่เนี้ยโอเคมากแล้วนะ ถ้าให้มากกว่านี้ ต้องเอาถุงมาห่อเขาไว้แล้วล่ะเธอว่าโอเคยัง
โอเคแล้ว
อุ๊ยเขียนผิดซะได้ ยางลบอยู่ไหนนะ เอ้าลืมเอามา นี่เธอสองคนฉันขอยืมยางลบหน่อยสิ
เฮ้ยไม่มีไม่มีฉันไม่มียางลบ
เฮ้ยเฮ้ยฉันก็ไม่มีฉันก็ไม่มี
อ้าวนั่นไงก็วางอยู่ตรงนั้นไง
เอ้าเฮ้ยเอ้าฉันซ่อนผิดสวยแล้วเฌอแตม อ่ะอ่ะเอาไปจ้าเอาไปจ้าเอาไปจ้า
ขอบใจนะ อ่ะเสร็จแล้วจ้ะฉันคืน
ไม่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 เป็นไรจ้ะฉันให้เลยเธอไม่มียางลบนี่เอาไปเลยเอาไปเก็บไว้ใช้เลย
ฮะเออขอบคุณขอบคุณ เพื่อนสองคนของเรานี่แปลกๆนะดูรังเกียจเราแปลกๆ
เย้ เวลาพักแล้วเธอเอาขนมอะไรมาเฌอแตม
พักแล้ว ไม่รู้สิ
แม่จัดมาให้เหรอ
ใช่
นี่ฉันเอาแครกเกอร์ไส้นมมาจ้า
ฉันขอดูก่อนนะ
เรามาแบ่งกันกินนะ
โอเคฉันไม่มีอ่ะ
มีสิแม่เธอ อุ้ย
นี่จ้า
อุ้ย
นี่ข้าวพอง
ข้าวพองของโปรดฉันเลย มาแบ่งกันกินดีกว่า อ่ะ sharing sharing
เอาไปสามเม็ดก่อน
เฮ้ยน้อยไปป่ะอืม sharing นี้ดีกว่าฉันว่านะ ทำไมล่ะ นี่ฉันให้เธอหมดเลยเนี่ย
ไม่เอายังก็ชอบอันนี้ เอาไป
เอานี้ของฉันไป
นี่วันนี้ของฉันมีแครกเกอร์มาแชร์ด้วยกันกับฉันไหมล่ะ
เฮ้ยไม่ไม่ไม่เป็นไรจ้ะไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรจ้ะไม่เป็นไร
จะเอามากินได้ไงอะเดี๋ยวพวกเราก็ติดโควิดกันมาดีอะ เนี่ยโควิดมันเยอะๆอยู่ด้วยแถวบ้านเก่าเขาอะ กินเข้าไปติดแน่เลยเธอแต้มระวังนะรู้เปล่า
ฮะนี่เพื่อนเรานึกว่าเราเป็นโควิดแล้วเนี่ยถึงว่าสิท่าทางรังเกียจเราจังเลยทั้งถุงมือทั้งหมวกหน้ากากอ๋อเพราะว่าคิดว่าเราเป็นโควิดนี่เอง <laughs> เสียใจคุณครูคะขอไปห้องน้ำค่ะ
อ่าไปไปไปอันนาไปห้องน้ำได้
ไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้วเถิบหน่อยเถิบหน่อยอึดอัดเหลือเกิน เฮ้ยนี่นี่สแตมสแตมเอาสเปรย์แอลกอฮอล์ไปฉีดโต๊ะเขาสิไปไปไป
โดนเพื่อนรังเกียจโดนเพื่อนบูลลี่มาเรียนวันแรกก็เป็นอย่างนี้ซะแล้ว
โอ๊ยอิ่มแล้วเดี๋ยวฉันไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
อืม
ครูหาขอไปเข้าห้องน้ำก่อนได้ไหมคะ
ได้ไปเลย
บดีบดี เมื่อไหร่เขาจะออกมาสักทีเนี่ย เสียงอะไรอะ เสียงอะไรอะสงสัยผีหลอกแน่ๆเลยไปดีกว่า ยายบู มีผีอยู่ในห้องน้ำมีผี
ฮะ มีหมี
ผี
มีผีที่ไหน
ในห้องน้ำ
ในห้องน้ำเฮ้ยเดี๋ยวฉันไปดูด้วยครูขาขอไปห้องน้ำค่ะ ชัดๆเลย ผีจริงด้วยอ่ะเฮ้ยน่ากลัวโรงเรียนเรามีผีจริงๆด้วยที่เขาบอกว่ามีผีห้องน้ำมีจริงๆด้วย
เอ้าเด็กพวกนี้นี่มาทำอะไรกันอยู่ตรงนี้เนี่ย
ครูคะโรงเรียนเรามีผีค่ะผีร้องไห้ในห้องน้ำ
ผีอะไรมันจะเป็นไปได้ยังไงเอ๊ะ อ้าวใครอยู่ในห้องน้ำมาออกมาสิใครอยู่ในห้องน้ำ
หนูเองค่ะ
อ้าวแล้วเธอเข้าไปร้องไห้ทำไมในห้องน้ำล่ะอันนา
เพื่อนบอกว่าหนูเป็นโควิดเพื่อนไม่อยากอยู่ใกล้หนูเพื่อนรังเกียจหนูค่ะ
นี่ยายปูเป้ยายเฌอแตมทำไมเธอไปหาว่าเพื่อนเป็นโควิด
ก็ดูสิคะครูเล็บกระดำปิดปีแล้วเมื่อกี้เขาหัดชิ่วหัดชิ่วด้วยอ่ะแล้วเขาใหญ่มาจากสมุทรสาครค่ะครู
ที่หนูหัดชิวเนี่ยเพราะว่าหนูแพ้ฝุ่นค่ะส่วนเล็บเนี่ยมันเป็นสไตล์ค่ะ หนูทาเล็บอย่างนี้เพราะมันเป็นสไตล์ค่ะแล้วสมุทรสาครแถวบ้านหนูก็ไม่มีใครเป็นโควิดเลยนะคะคุณครู
อืมใช่แล้วโรงเรียนเรานะก่อนจะเข้ามาโรงเรียนอ่ะก็จะมีการตรวจวัดไข้วัดอุณหภูมิกันเรียบร้อยเพื่อนเราไม่ได้เป็นโควิดหรอกนี่สองคนเนี่ยขอโทษเพื่อนซะแล้วอย่าไปบูลลี่เพื่อนอีกดูสิเพื่อนเสียใจต้องไปนั่งร้องไห้อยู่ในห้องน้ำอ่ะสงสารเพื่อนบ้างไหม
สงสารจังเลย
สงสารจังเลย
ขอโทษนะอันนาเดี๋ยวต่อไปนี้ฉันจะเป็นเพื่อนที่ดีต่อเธอ
ฉันก็เหมือนกันต่อไปนี้ฉันจะเป็นเพื่อนที่ดีกับเธอแล้วเธอถอดได้แล้วล่ะหมวกหน้ากากถุงมืออะพวกเราเข้าใจเธอแล้ว
เออเออจ้าจ้าจ้าต่อไปนี้เราก็เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันนะ
ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ